เอาล่ะครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew Pakorn กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับ4จักรพรรดินั่นเองนะครับคือตอนนี้เรามี4จักรพรรดิ2แบบเว้ยนั่นก็คือ4จักรพรรดิจากวันพีซนะครับแล้วก็4จักรพรรดิจากกระดานบอร์ดของ All Star Tower Defense นะตอนนี้นะครับซึ่งเป็นกระดานบอร์ดของด่านโคโนฮะนะครับก็คือตอนนี้มาครบกัน4คนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่อันดับ1นะครับอันดับ1ของเราก็คือริโมรุนะครับคนนี้เลยก็คือนี่ติดอยู่ top 1นะครับตอนนี้แล้วก็นี่ครับธีรพัฒน์ไอ้นั่นไงนั่นเองโอ้โหใส่เสื้อช่อง Bew Pakorn ด้วยครับเพื่อฉลอง 30,000 sub ของ Bew Pakorn นะฮะก็อยู่อันดับที่2นะครับแล้วก็นี่เลยไอ้บุ๊กนะครับ ID ที่เราเอามาทำคลิปบ่อยๆนะครับก็ตอนนี้ติด top 3เนาะนี่น้องบุ๊กแล้วก็อีก ID หนึ่งนะครับอยู่อันดับที่4นะครับนี่เลยเป็นไงวันนี้ก็คือแบบสุดๆนะครับรวม4จักรพรรดิของจริงนะครับโอ้โหอย่างเท่ไอ้เหี้ยแต่ละคนนั่งแบบโคตรเท่นะครับโอเคเรามาพูดถึง4จักรพรรดิพวกนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็คือไคโดนะครับจักรพรรดิจากกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรนะฮะทุกคนแล้วก็บิ๊กมัมนะครับเป็นจักรพรรดิจากกลุ่มโจรสลัดอะไรวะบิ๊กมัมชื่อกลุ่มโจรสลัดอะไรวะทุกคนผมจำไม่ได้วะรู้จักแต่ว่าชื่อเกาะโฮเค้กนะครับแล้วก็แชงคูสนะครับก็คือจักรพรรดิจากกลุ่มโจรสลัดผมแดงนั่นเองนะครับจักรพรรดิแชงคูสนั่นเองนะแล้วก็หนวดดำนะครับเป็นจักรพรรดิจากกลุ่มโจรสลัดหนวดดำหรือเปล่าวะใช่ป่าวะน่าจะชื่อกลุ่มโจรสลัดหนวดดำเนาะก็ทั้ง4คนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจักรพรรดิในปัจจุบันนะครับทุกคนแต่ละคนเนี่ยก็คือแบบโอ้โหโหดจัดนะครับที่เราได้เห็นความสามารถแล้วตอนนี้ก็จะมีหนวดดำนะแต่ยังไม่เห็นเต็มที่ครับแล้วก็ที่กำลังสู้กันอยู่ตอนนี้ก็คือไคโดนะครับไคโดกับบิ๊กมัมแล้วก็แชงคูสเนี่ยเรายังไม่ค่อยเห็นความสามารถของแชงคูสสักเท่าไหร่นะแต่วันนี้นะครับเราจะมาดูความสามารถของ4จักรพรรดิใน All Star Tower Defense นะครับว่าจะไปได้กี่ wave นะก็ใครคิดว่าจะไปได้กี่ wave เนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันลงมานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเว้ยทุกคนขอบอกก่อนเลยนะต้องมีคอมเมนต์ที่บอกว่าพี่ครับพี่ครับทำไมพี่ไม่เอาหนวดขาวมาล่ะครับพี่หนวดขาวมันตายไปแล้วน้องชายตอนนี้คือเราทำคอนเทนต์4จักรพรรดิในปัจจุบันนะครับก็ไม่รู้ว่าใครจะโดนสละตำแหน่งไปไหมในอนาคตนะแต่ว่าณเวลาที่อัดนะครับ4คนนี้คือจักรพรรดิคนปัจจุบันนะโอเคแล้วก็ต้องขอบคุณน้องเจ้าของ ID ด้วยนะครับผมเรียกน้องว่า No Name นะครับก็ใครที่อยากจะซื้อไคโดนะน้องก็ขายอยู่นะใครสนใจอยากจะซื้อไคโดตัวนี้นะครับก็ทักเข้าไปได้นะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Facebook ของน้องให้ที่ใต้ลิงก์คลิปนี้แล้วกันนะครับแต่ว่าการซื้อขายก็อย่าลืมผ่านกลางด้วยแล้วกันนะครับแอดมินกลุ่มอะไรเงี้ยนะครับก็ไปใช้บริการแอดมินกลุ่มได้นะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันในด่านเลยแล้วกันนะครับมาดูกันว่า4จักรพรรดิของเราจะไปได้กี่ wave นะครับทุกคนไปกันเลยนี่พวกแกน่ะกำลังหาร้านเติม game pass อยู่ใช่ไหมนี่เลยร้าน FDz Shop มีบริการเติม game pass map Anime Fighter Simulator และยังมีกดเพชร map All Star Tower Defense และมีบริการเติม Robux rate ราคาที่ถูกมากอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วย
ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในด่านกันแล้วนะครับก็เล่นแบบปกตินะครับแล้วผมก็จะวางตัวหาตังค์ก่อนเลยวันนี้เราจะวางเซเบอร์กันก่อนนะครับ โอเคได้สูตรใหม่มาจากน้องนะครับก็บอกว่าควรจะต้องวางเซเบอร์ก่อนนะครับจะได้ฟาร์มตังค์ได้เยอะนะโอเคแล้วทุกคนตอนแรกนะครับตัวละครตัวแรกที่ผมจะวางผมคิดว่าผมว่าเราวางเป็นไคโดแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเราวางไคโดเนี่ยผมรู้สึกว่ามันตีแอร์ได้ด้วยไงพอมันตีแอร์ได้ด้วยเราก็จะได้ไม่เสียเวลานะครับในการวางตัวอื่นอีกนะก็คือวางไคโดตัวเดียวให้จัดการแอร์ไปด้วยเลยนะแต่ตอนนี้ก็คือเก็บตังค์ก่อนครับทุกคนตัวละครพวกนี้ยังไหวอยู่นะครับยังชิวๆนะปล่อยให้มันเข้าบ้านได้นะครับแล้วก็เก็บตังค์แล้วก็รอวางไคโดนะอ่ะเดี๋ยวผมจะวางโอ้โหไคโดได้แค่นี้เหรอวะแต่ผมวางไคโดตรงนี้ก่อนแล้วกันครับทุกคนใน4จักรพรรดิไคโดแต่ตอนนี้ไคโดมันจะตีทันป่าวะเนี่ยอันนี้ไม่มีอะไรน่าจะเป็นท่าที่ไดเมฮักเคนะครับก็คือเป็น skill ที่ใช้ค้อนฟาดนะครับ <laughs> ใช้กระบองฟาดนั่นเองโอเคทุกคนผมว่าผมวางเป็นแชงคูดแล้วกันครับก็คือเดี๋ยวผมวางแชงไว้หลังบ้านแล้วกันเผื่อมันไม่ไหวนะครับก็เผื่อไว้จริงๆก็ไหวแหละแค่นี้เองนะครับตอนนี้เราก็อัพเซเบอร์ก่อนทุกคนผมลืมอัพไคโดอ่ะเพราะว่ามันมีตัวแข็งแกร่งนะครับตัว powerful แสดงว่าผมต้องไปอัพแชงข้างหลังแล้ววะเนี่ยโอ้โหจบแล้วเปลืองตังค์ชิบหายโอเคอัพไคโดเผื่อไว้ครับเพราะว่าเผื่อตัวถัดไปมาเราจะได้ตีได้อะเฮ้ยตอนนี้ไคโดขั้น2 skill เปลี่ยนนะทุกคนนี่ครับก็คือการฟาดของเขาเหมือนมันจะแรงขึ้นนะครับเพราะว่ามีสายฟ้าขึ้นมาด้วยนะนี่เลย โอ้โหตีเป็นสีชมพูนะครับโอเคทุกคนก่อนอื่นผมว่าผมน่าจะต้องอัพแชงอีกสักขั้นหนึ่งครับอัพขึ้นมาขั้นหนึ่งเพื่อให้มันตีตัวนี้ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันเข้าบ้านนะครับเลือดตอนนี้คือมันลดไปเยอะแล้วนะพออย่างนี้นะครับเซเบอร์ผมเนี่ยครบ8ตัวแล้วเดี๋ยววางบูมากก่อนดีกว่ายังมีเวลาโอเคฮะทุกคนตอนนี้ก็คือมอนมันมาเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะอัพไคโดขึ้นเป็นขั้นสุดท้ายแล้วกันนะครับเฮ้ยราคามันถูกลงว่ะ ฮึบ เยสแปลงร่างเป็นมังกรครับโอ้โห ตีแอร์ได้แล้วเป็น AOE แบบใหม่ด้วยเหรอโหดขึ้นเยอะมากครับสำหรับไคโดผมบอกเลยตอนนี้คือโหดจัดๆแล้วพอไคโดมันเป็นวงแบบนี้คือผมติดภาพไคโดวงเดิมไงทุกคนพอไคโดเป็นวงแบบนี้ผมว่าเราต้องเปลี่ยนว่ะเราต้องเปลี่ยนที่วางว่ะอาจจะไปวางข้างหลังเปล่าวะเดี๋ยวผมลองวางไคโดข้างหลังดูแล้วกันฮะแต่ก่อนอื่นขออัพบูมาให้เสร็จก่อนโอเคทุกคนตอนนี้ก็ตัวหาตังเราตันหมดแล้วนะผมว่าน่าจะวางไคโดตรงนี้ไหมวะเดี๋ยวผมขอลอง test ก่อนนะครับลอง test ที่วางก่อนว่าวงไคโดมันจะคุ้มไหมตรงนี้โอเคตรงนี้ก็ไม่แย่ครับตรงนี้น่าจะได้ครับอ้าวเดี๋ยวผมจะวางไคโดน่าจะเป็นตรงนี้นะเพราะว่าเอาไว้รับข้างหลังแล้วกันแล้วก็ไคโดเนี่ยเป็นตัวที่แบบวางไม่แพงครับไม่แพงเลย ราคาคือถูกมาก มัน bug ไอ้เหี้ยไคโด bug ทุกคน มันคลิกไม่ได้เนี่ยเฮ้ยแต่ช่างมันคือแบบตังมันถูกอยู่แล้วมันสร้างถูกอยู่แล้วเราก็วางไว้เลยวางห่างๆหน่อยแล้วกันถ้างั้นอ่ะมันจะได้คลิกได้นะ เดี๋ยวมีปัญหานะครับมาไว้ข้างหลังอีกตัวแล้วกันโอ้โหตัวนี้ไม่ค่อยจะคุ้มเลยว่ะไม่ค่อยคุ้มเลยครับแต่ไม่เป็นไรฮะแล้วก็ไคโดตัวนี้ผมว่าขายดีกว่าเฮ้ยจริงๆไคโดเอาไว้ตรงนี้แม่งคุ้มกว่าเนี่ยประมาณนี้นะครับไคโดตรงนี้ตัวนี้น่าจะคุ้มสุดแล้วตัวต่อไปนะครับเอาเป็นบิ๊กมัมแล้วกันนะครับอาเจของเรานั่นเองเรียกว่าเป็นเมียของไคโดนั่นเองครับเมียน้อยครับเมียน้อยเดี๋ยวเรามาวางไว้ตรงนี้เพื่อทดสอบ skill โอ้โหบิ๊กมัมนะครับเป็น AOE เลยว่ะ เปิดมาก็คือ AOE เลยครับทุกคนนี่อันนี้เราจะอัพบิ๊กมัมเพื่อดู skill เฉยๆนะแต่จริงๆคือเราจะไปวางที่อื่นนะครับ skill แรกของบิ๊กมัมคือเป็นการต่อยพื้น ต่อยพื้นอย่างรุนแรงใช้ความแข็งแกร่งของจักรพรรดินะครับต่อยพื้นลงไปแล้วก็อัพครับขั้นที่2ครับ1ขีดอุ้ย1ขีดมาเริ่มใช้ ตัวไฟมันชื่อว่าอะไรวะทุกคนใช้พลังไฟนะครับของบิ๊กมัมเยสเจ๊แกพูดว่าอะไรวะเดี๋ยวฟังเสียงเจ๊แกพูดชัดๆเดี๋ยวไม่ได้แกพูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะทุกคนโอเคผมจะอัพขั้นถัดไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับบิ๊กมัมนะโอ้โหนี่คือพลังระดับจักรพรรดิว่ะ อัพขั้นที่อันนี้เริ่มมีซุดออกมาครับ อัพขั้น2ขีดครับทุกคนตอนนี้ซุดออกมาแล้ว โอ้โหก็เป็นพายุเพลิงนะครับ เยส ทั้งเป็นเพลิงแล้วก็ใช้ซุดนะครับในการทำฟ้าผ่านะครับทำให้ฟ้าผ่าลงมานะทุกคนแต่ผมจำชื่อตัวนี้ไม่ได้วะตัวไฟมันชื่อว่าอะไรวะโอ้ไฟโคตรเท่ฮะ นี่ครับอันนี้คือขั้นรองสุดท้ายนะเว้ยเดี๋ยวลองอัพขั้นสุดท้ายแล้วกันครับทุกคนนี่ปึ๊บ เวลตันน่าจะ skill เดิมไหมเนี่ยอันนี้ใช้ดาบนโปเลียนครับทุกคน เยสอาเจ๊แกก็คือไม่ใช้ซุดแล้วไม่ใช้ซุดไม่ใช้ไอตัวไฟแล้วนะครับแต่ว่าใช้เป็นดาบนโปเลียนแทนนะครับตอนล่างขั้นสุดยอดนะครับแต่จริงๆถ้าจะให้สุดจริงๆคืออาเจ๊ต้องมีไฟลุกบนหัวนะครับอาเจ๊หัวร้อนอะไรเงี้ยนะโอ้โหอาเจ๊เอาไม่อยู่ครับอาเจ๊ตีช้ามากครับขั้นสุดท้ายเนี่ยผมรู้สึกว่า skill มันไม่เท่เท่าขั้นก่อนสุดท้ายนะทุกคนโอเคแล้วครับทุกคนทีมอาเจ๊ผมก็พร้อมแล้วนะครับก็คือจักรพรรดิบิ๊กมัมนั่นเองก็คือจะมีตรงนี้4ตัวนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้อีก4ตัวนะแล้วก็ตัวต่อไปครับเรามาดู skill ของแชงคูดกันบ้างดีกว่าครับทุกคนว่าแชงคูดเนี่ย skill เป็นยังไงกันบ้างนะเดี๋ยวผมหันมาตีตัวข้างหน้าสุดก่อนนะครับดูถือดาบนะแชงคูดใช้ดาบครับ เยสแล้วก็ฟันออกไปแต่ว่าฟันใครไม่ตายเลยครับ skill เบามากนะตอนนี้เราอัพต่อกันเลยฮะเหมือนเป็นคลื่นนะเหมือนฟาดคลื่นพลังออกไปเฉยๆนะครับสำหรับแชงคูดออกไปแล้วก็อัพขั้นต่อไปครับขั้นต่อไปก็1ขีดนะครับ1ขีดก็ยังเป็น skill เดิมครับอัพ2ขีดต่อ2ขีดรู้สึกว่า skill เดิมอีกว่าเนี่ย ฟึส เนี่ยเป็น skill เดิมนะครับ2ขีดถัดไปหุ้ย3ขีด skill ใหม่ครับเยสเป็นคลื่นพลังครับก็คือเก็บดาบแล้วก็ใช้แบบน่าจะเป็นฮาคิราชันนะผมมองว่าน่าจะเป็นฮาคิราชันนะสำหรับ skill ของแชงคูดนะครับโอเคไปต่อครับ ขั้นต่อไปขั้น4ขีดก็ยังเป็น skill เดิมครับ ได้เป็นฮาคิราชันอยู่เหมือนเดิมนี่ครับ ฮาคิราชันแน่นอน นี่ครับฮาคิราชันของแชงคูดอัพขั้นเวลสุดท้ายครับ เวลสุดท้ายเป็น skill ก็ฮาคิราชันเหมือนเดิมนะครับสำหรับแชงคูดเพราะว่าเอาจริงๆคือในอนิเมะหรือว่าในมังงะเองนะครับแชงคูดยังไม่ได้ถูกเปิดเผยพลังนะยังไม่มีใครรู้ว่าแชงคูดทำอะไรได้บ้างนะครับนอกจากฮาคิราชันก็คงประมาณนี้นะครับคนสร้างเกมก็น่าจะรู้แค่นี้แหละรู้เท่าพวกเราแหละทุกคนโอเคครับทุกคนกองทัพแชงคูดผมก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ต่อไปนะครับจักรพรรดิคนสุดท้ายและคนล่าสุดนะครับที่ได้เป็นจักรพรรดินั่นก็คือหนวดดำนะครับเรามาดู skill ก่อนเลยอันดับแรก skill แรกของหนวดดำนะครับเป็นฮะ อ๋อเป็นใช้พลังของหนวดขาวนะครับใช้พลังของผลสั่นสะเทือนนะครับในการฟาดเข้าไปเปี้ยงนี่ครับฟาดเข้าไปอย่างรุนแรงนะครับขั้นแรกครับขั้นที่2มาเสียฮ่าฮ่าอ๋อ เริ่มแรกคือเสียฮ่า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 แต่นี่คือเป็นเสียฮ่าฮ่านะครับอ๋อเปลี่ยนอยู่นะ skill เปลี่ยนนะ โอเคมาดูที่ skill นี้ครับ skill ขั้น2ขีดนะ2ขีดน่าจะเริ่มเปลี่ยน skill ใหม่ใช้ผลความมืดด้วยมั้ง นี่ skill นี้ก็คือเริ่มมาใช้ผลความมืดแล้วนะครับทุกคน yes 3ขีดก็ยังใช้ผลความมืดอยู่ครับทุกคน โอ้โห แต่ว่าอลังการขึ้นเรื่อยๆนะครับ skill หนวดดำก็จริงๆคนส่วนมากอาจจะไม่ค่อยเปิดดู skill เนาะแต่ skill มันเท่นะดูดิ อ่ะเปิดต่อครับขั้น5ขีดครับโอ้โหเดี๋ยวดู5ขีดนะ skill จะขนาดไหนครับ yes เริ่มเป็นลูกบอลแล้วครับโอ้โหอันนี้คือผสมพลังนะอันนี้ตอนนี้คือใช้2ผลปีศาจแล้วนะครับก็คือใช้ผลปีศาจความมืดด้วยแล้วก็ผลสั่นสะเทือนด้วยนะครับในการโจมตีแล้วก็ทำให้มอนเตื่อยมาตั้งแต่ขั้น2ขีดแล้วแหละ slow ดิไม่ใช่เตื่อยโอ้โหเขาเรียก slow นี่ครับขั้นสุดท้ายของหนวดดำ ก็ยังคงเป็น skill แบบเดิมนะครับ นี่ใช้2ผลนะแบบรวมพลังความมืดแล้วก็ผลสั่นสะเทือนในการเป็นแรงระเบิดอะไรเงี้ยนะทุกคนโอเคตอนนี้ผมบอกเลยว่าปัญหามันน่าจะอยู่ที่ตัวเดินแล้วเพราะว่ามันมีหนวดดำนะครับสำหรับทีมนี้แต่ปัญหาผมมองว่าน่าจะอยู่ที่ตัวบินแล้วแหละเพราะว่ามีไคโดคนเดียวนะครับเราต้องมาดูกันแล้วว่าไคโดเนี่ยจะสามารถจัดการตัวแอร์ไปได้สักกี่ wave กันนะครับตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะ skip ไปตอนที่มันเริ่มตึงมือเลยแล้วกันนะทุกคนตอนนี้คือมันยังไม่ตึงนะเฮ้ยมีนักวิ่งมาอีกแล้วทุกคนอะไรวะเนี่ยผมว่าผมต้องขายหนวดดำตัวนี้แหละต้องขายหนวดดำมาจัดการนักวิ่งตัวนี้แหละโอ้โหไม่ได้ไม่งั้นไม่ได้ ประมาณนี้ครับโอ้โหตอนนี้คือ wave 58เนี่ยคือเริ่มตึงแล้วนะ4จักรพรรดิแม่งทำได้แค่เนี้ยทุกคน <laughs> ทำได้แค่แบบโอ้โห58เริ่มตึงแล้วอะเสียชื่อ4จักรพรรดิจริงๆนี่ครับผมมองว่าเราจะวัดกันที่ตัวแอร์ตัวนี้แหละทุกคน ว่าตัวแอร์มันเลือด200,000 200,000นี่จะปรับตีตัวแอร์ยังไงวะเนี่ยโอ้โหแตกไอ้ อ้าว จัดตีตัวไหนวะเนี่ย ต้องตีตัวแรกแล้ว หันไปโอ้โห เชี่ยเลือดเป็นล้านผ่านได้ไงจาน wave 60เอ้าเหลือแชงอีกตัวนึงโอ้โห โคตร ลืมขายแชงไอ้เหี้ยเอ้ยมันเข้าไปแล้ว61น้อย60ครับผมทุกคนโอ้โห damage แค่100กว่า M ทีมจักรพรรดิเรียบร้อยฮะโอเคแล้วครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการพาทีม4จักรพรรดินะไปลง Infinity นะครับก็ได้แค่60 wave เองนะทุกคนโอ้โหอย่างเซ็งว่ะ60 wave อะไรกันครับเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Bew Pakorn ด้วยนะครับใครอยากที่จะดูคลิปแบบนี้อีกนะครับโอ้โหดู กูจะปิดคลิปอะไรวะเนี่ยโอเคใครที่อยากดูคอนเทนต์แบบนี้อีกนะครับอยากดูทีมไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับถ้าเรามีทีมไหนเราจะจัดให้แน่นอนนะครับกว่าจะหาไคโดได้เนี่ยโหเลือดตาแทบกระเด็นนะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับทุกคนเจอกันคนมาลุมเกินไปแล้วไม่ไหว